สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 15-21 พฤษภาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการยืนอย่างมั่นคงนะคะ การมีความหวังมีความฝัน การติดต่อทางไกลทางใกล้นะคะ การติดต่อประสานงาน การที่มีการเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากขึ้น มีการรอคอยข่าวสารบางอย่างเกิดขึ้น การงานนะคะ ช่วงนี้เหมาะกับการออกสังคม พบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ หรือมีการเปิดตัวพบปะสังสรรค์มากขึ้น เป็นขาขึ้นในเรื่องของการงาน มีโอกาสที่จะก้าวต่อไปนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หากทำธุรกิจก็จะมีหุ้นส่วนค่ะที่พร้อมที่จะร่วมมือช่วยเหลือกันเต็มที่ เรื่องของการเงินก็เป็นช่วงจังหวะแห่งการรอคอย ผลกำไรหรือว่าดอกผลที่งอกเงยมากขึ้นจากการลงทุนก่อนหน้านี้ ใครที่ทำอาชีพค้าขายหรือว่าซื้อมาขายไป การส่งออกนำเข้าสินค้าต่างๆ ก็มีโอกาสได้กำไรตอบรับเข้ามามากขึ้นนั่นเอง เรื่องของสุขภาพช่วงนี้ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมีสติ ทำให้ชาวเมถุนแคล้วคลาดเรื่องของสุขภาพ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้เกี่ยวกับการสานสัมพันธ์ การจีบกันที่ยังไม่รู้ผล หรือการรอคอยนะคะ ให้มีจิตใจตรงกัน การแสดงเรื่องของการกระทำ แสดงความมั่นใจระหว่างกันมากขึ้น ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการวางแผนสร้างอนาคตร่วมกัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีความฝันที่เอามาพูดถึงในช่วงนี้ ความรักนะคะ มีความมั่นคง พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น มองตาก็รู้ใจนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ